ยาวอย่างนี้ มันมาจะจะชักสมุไรทันเหรอ นะ ผมจะบอกอะไรให้ฟัง ฟันสมุไรที่มีปอกและอีดาบเนี่ย จำไว้นะ เวลาฟันไม่ต้องชักฟันมันปอกเลยปอกมันแตกเอง ปอกมันแตกเองมีดแม่งชุบเข้าไปเอง <laughs> มีประสบการณ์ <laughs> นะ เออสวัสดีป้าวันเพ็ญนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะ มึงคอนเทนต์มากูก็คอนเทนต์ไปเล่านิทานนะครับเรื่องนี้เป็นนิทาน นะเออหมด นะหมดหมดแล้วอายเขามันคงอายอ่ะ โอ้มันคงอายอ่ะเพราะว่า สามใบเถามันแตกอ่ะแตกครับแตกจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นเรื่องไอ้ด่างเรื่องไอ้หน้ากากเนี่ยแตก แล้วตัวมันมันโมโหผมตรงตรงนี้ผมไปบอกกันว่า มันอ่ะไม่เข้าข้างไอ้ด่างหรอกมันไม่มันไม่เอาไอ้ด่าง นะมันไม่เอาไอ้ด่าง โอ้ยไม่ซีเรียสหรอก คนอย่างมันกับผมเนี่ยแม่งคนละเลเวล ต่อให้มันความรู้มากกว่าผมอ่ะแต่ความรู้มันเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ผมมีความรู้น้อยกว่ามัน แต่สมองแม่งคนละระดับ นะดูผมหากินดิ มันจะมาหากินอย่างผมได้หรือเปล่าผมถามหน่อย <laughs> นะอิจฉาเหรอ เออนะ อิจฉาเหรอ ที่กูพูดถึงใครต่อใครเนี่ยคือเรื่องในข่าว นะจะบอกให้ฟัง บอกให้ เอฟ ซี มึงฟังบอกให้ทุกๆคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ที พี ที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย ที่ไอ้ธนันพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องในข่าวทั้งนั้นแล้วกูไม่เคยไปใส่ร้ายใคร ไม่เคยไปใส่ร้ายใครจะบอกไว้ให้ เออเป็นเรื่องในข่าว เรื่องเรื่องที่ดินมันก็เรื่องที่เป็นข่าวดังที่ทุกช่องทุกช่องเขาพูดถึง กูไปใส่ร้ายอะไร แล้วมันเรื่องจริงไหม มีความผิดต่อหลวงเนี่ยมีความมีความผิดต่อ มีความผิดต่อรัฐเนี่ย มึงจะรอดเหรอมึงคิดว่าจะรอดเหรอ <laughs> สวัสดีครับพี่นาทีอ่าฝากติดตามค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับนะ <laughs> มึงคิดว่าจะรอดเหรอ เดี๋ยวมึงกว่าจะถึงกูมึงเจอคุณนาทีก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง <laughs> มึงมึงรู้ผลงานคุณนาทีแล้วใช่ไหมเออมึงอย่านะมึงอย่านะ เออ เออก็กล้าหน่อยประตูน้ำ ประตูน้ำเออกูอยู่ประตูน้ำ ก็กล้ามาหน่อยนะก็กล้ามาหน่อย <laughs> ถ้าถ้ามาแล้วไม่โดนกลับไปเนี่ยนะอย่าเรียกกูธนันนะ เอออย่าเรียกกูธนันกล้าหน่อย <laughs> แหม กูจะไปถามเมียมึง นี่กูจะบอกแล้วมึงฟังอย่าง มึงแสดงว่ามึงไม่เคยดูกูไลฟ์ขายของ นะ แสดงว่ามึงไม่เคยดูกูไลฟ์ขายของ นะ เมียกูไม่เคยอ่านคอมเมนต์กูเป็นคนอ่าน <laughs> กูเป็นคนเฝ้าหน้าจอกูเป็นแอดมินนั่งอ่านคอมเมนต์นะ เออนะมันจะฟ้องอีกใบหยกสะเทือน <laughs> เออมันดิ้นใหญ่ นะที่กูพูดเป็นข่าวกูไม่เคยให้ร้ายใคร มันก็เป็นไปตามคันลองเป็นคดีเป็นตามคันลองนะ เออนะ จะมาบุกจะมา <laughs> ไอ้เหี้ย นะ มีไม่ได้ชักมานานเขานี้ <laughs> เขาจะมาสั่งเฮ้ยมันเคยสั่งมันเคยสั่งมันเคยสั่งไปให้เมียมันนะมันเคยสั่งนะ เออมันเคยสั่งไปให้เมียมันอืม อันนั้นสมัยก่อนเรายังดีกันอยู่ นะ เออ เงินขาดปีก็ขาด <laughs> คนแม่งเครียดนะสวัสดีคุณกุลจิลาคนมันคงเครียดอ่ะมันเห็นผมมีความสุขไงผมก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก นะเออ หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก ฟังมึงดูดิพวกกูเป็นไงสุขสบายนะสวัสดีคุณแคทอมรรัตน์ครับนะ นะพวกกูสุขสบาย คนคิดดีทำดีอยู่สุขสบายไม่เห็นมีใครเขาเดือดร้อนอะไร พวกมึงกูเห็นอะไรกันก็ไม่รู้โอ้ไอ้นู่นละไอ้นี่ละเอ้ยไอ้นั้นไม่ได้นะไอ้นี่ไม่ได้ อะไรวะ <laughs> อะไร เออมันมันผ่านซอยหมอเหล็งมาได้เหรอมึงนะ เออ ในกรุงเทพนี่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ เออเนาะ เออ เออ สสองผัวเมียสวนยางเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับเขาแล้วใช่ไหม กลัวกลัวจนขี้หดตดหายเลยอะนะ เออเดี๋ยวนี้ไม่กล้าไปแตะ สองผัวเมียสวนยางอะ กลัวจนขี้หดตดหาย <laughs> ไอ้เหี้ย นะ เอา สคหนึ่งขายได้หรือเปล่าเนี่ย ฟังมาห้าปีแล้วนะ <laughs> ฟังมาห้าปีแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย สคหนึ่งขายได้ไหมเนี่ย <laughs> สัตว์ นะ โอ้เป็นไงไม่กล้าเลย นะ ไม่กล้า เงียบเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่พูดถึงเลยอะไอ้อะไรนะไอ้หัวเห็ดอะไรของมึง ไอสัตว์แหมเลี้ยวมาทางกู กูอยู่ของกูมอแม่แม่แม่ กูมาคุยกับ เอฟ ซี เนี่ยนะกูก็คุยตามข่าว กูรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด กูไม่ไปด่าใครว่าใครเหมือนแต่ก่อนแล้วนะขอบคุณครับพี่เดชฟ้า ส่งของไปผิดลูกค้ามาเมื่อกี้โอ้ย ประจำนะประจำ นะ กูไม่ไปว่าใครด่าใครให้มันเสียเสียหายให้ไปโดนคดีหรอกกูก็ไม่ได้ไปให้ร้ายใคร พูดก็พูดตามข่าวก็มันจริงไหมล่ะถ้าเมื่อไหร่มึงมีความผิดต่อรัฐเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะรอดง่ายๆเหรอ อ่าอย่างเรื่องที่ดินเนี่ยโธ่มึงก็รู้ มึงก็รู้นะ แน่นอนกูย่อมชอบย่อมต้องเชียร์ให้พวกมึงวิบัติอยู่แล้วเพราะกูก็อยู่ฝั่งนี้ เพราะพวกมึงไม่ ลาวีแต่ก่อนมึงลาวีโอ้ยร้องเรียนนู่นร้องเรียนนี่ ทำไมกูพูดเรื่องกรรมมึงรับไม่ได้เหรอ มึงสังเกตดีๆนะไอคนในนิทานเรื่องเนี้ย นะไอคนในนิทานเรื่องเนี้ยมึงสังเกตดีๆคนที่กล่าวหา คนที่ให้ร้ายคนที่พูดไม่ดีต่อองค์ปู่ปาริจิต มีอันเป็นไปแทบทุกคนมึงไปดูได้ เอฟ ซี ไปดูได้ นะ เอฟ ซี ไปดูได้ ผมจะบอกให้ อ่าแต่ละคนเป็นยังไงไอ้ไหลเป็นยังไง อีดำเป็นยังไง นะพวกมึงสามตัวเป็นยังไง นี่กูเหมาเลย นะ พวกมึงสามตัวเป็นยังไง กูถามหน่อย เป็นยังไงอะ ยังไม่จบแค่นี้หรอก นะยังไม่จบแค่นี้ไม่หรอกกูจะบอกไว้ให้ นะ กูไม่มีอะไร นะกูไม่มีอะไร นะ กูขึ้นไลฟ์กูก็คุยตามข่าวกูไม่ไปหลงกลให้มึงมาโอ้ยโดนมึงเล่นงานหรอก นะ กูก็เก๋าพอนะ ใช่ไหม พอมีคนพูดถึงเรื่องแบบนี้รับไม่ได้ โอ้โหเนี่ยเป็นไงล่ะ กูก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าคนอย่างมึงแม่งจะตกต่ำมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นไงสบายดีไหม <laughs> เอออุ้ยรับไม่ได้จะบุกมา กล้าๆหน่อย นะเดี๋ยวจะรู้ว่าพี่พี่เนี่ยมันของจริงนะกล้าๆหน่อย นะอย่าอย่าไป อย่าไปมัวแต่เกาะชายกระโปรงผู้หญิง ไอ้สัตว์ เออ ไอ้ที่พูดที่พูด ในคำมีคำไหนที่หมายถึงมึงบ้าง กูถามหน่อย แหม เป็นเดือดเป็นร้อน <laughs> กูจะบอกให้มึงฟังนะ ถ้ามึงอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเป็นแบบนี้นะมึงตาย นะกูเนี่ยไม่เคยไปสนใจเลยนี่ที่กูพูดเนี่ยนะกูก็พูดไปเล่านิทานของกูไป เออกูก็ฟังเออเฮ้ยแม่งไปเรื่องไปถึงไหนแล้ว แม่จะมาเป็นเป็นเดือดเป็นร้อนโอ้จะตายแล้วนะ <laughs> จะตายแล้ว กูกูเห็นนี่หน้ากากอ่ะท้ากูเย้งเย้งเย้งกูก็รออยู่ที่บ้านเนี่ย นะอุตส่าห์ไปซื้อสมุสมุไรมารอเลยตั้งกูซื้อมาตั้งกี่พันมึงรู้ไหมกูซื้อมารอไว้เลย นะ แล้วถ้ากูไม่ฟันในแม่งเรียกกูหมาได้เลยไอ้สัตว์ นี่นะมึงไม่ต้องไปนั่นหรอกกูอยู่ออกออกบ้านกูเข้ายากเว้ยบ้านกูมีรปภนะหมู่บ้านเข้ามาแม่งซวย นะกูอยู่คลองสองนี่แหละ นะ เอาให้มันแน่เหอะกูไม่เหมือนคนอื่น กูเนี่ยบางทีถ้ากูรู้กูผิดกูก็ยอมรับในความผิดกู อ่ากูก็ยอมรับไม่ใช่กูกลัวแต่ถ้าใครมาทำร้ายกูเนี่ยแม่งก็ถึงไหนถึงกันนะกูบอกไว้ให้ อ่ากูกูไม่ยอมหรอกทำร้ายกูเนี่ยลูกเมียกูพ่อแม่กูเนี่ย กูไม่เคยยอมใครทั้งนั้น นะ ยิ่งลูกเมียกูไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นคนเป็นผู้ชายเนี่ยอย่างหนึ่งแม่งต้องปกป้องได้ก็ต้องปก มีเมียต้องปกป้องเมียและปกป้องลูกให้ได้ ถ้าชีวิตมึงปกป้องลูกเมียไม่ได้มึงอย่าไปมึงอย่าไปมีเมียมีลูกผมคิดอย่างนี้ตลอดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมึงจำไว้นะ นะ มึงจำไว้ มึงไปดูครูย้อนหลังได้เลยห้าปีหกปีที่ผ่านมาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย กูจะบอกให้ฟัง กูไม่เคยไปแตะลูกเมียใคร มึงมีความรู้ไอ้เหี้ยมีมันสมองมีความรู้ แต่ทำไมมึงแม่งถึงได้ส้นตีนพันนี้ ฮะ มึงไปนู่นไปด่าลูกเขาบ้างไปว่าเมียเขาบ้าง ไปด่าลูกเขาว่าเมียเขาอะไรของมึง มึงไม่มีจรรยาบรรณเลย นะ นี่มาแอบมาอ้างเมียกูอีกแล้วมึงรู้ไหมเมียกูเจ้าของเขียงหมูไอสัตว์เดี๋ยวเขาฟันหน้าแบะแล้วมึง กูยังวิ่งตับแลบเลยนะมึงเป็นใคร <laughs> กูว่าแน่ๆนะควงสุมไลอ่ะแต่กูก็ยอมแพ้อีโต้เขียงหมู <laughs> ไอสัตว์ แม่ง แม่งแล่หมูชั่วโมงเดียวสองตัว <laughs> มึงเป็นใคร นะมึงเป็นใคร เออนะ แหมมันเป็นเป็นเดือดเป็นร้อนนี่กูจะบุกไป เดี๋ยวกูจะให้คนเข้าไปถามมาเลย นี่กูปลดบล็อกหมดละ กูปลดบล็อกหมดแล้วช่องหมวยแฟชั่นอ่ะกูปลดบล็อกหมดละไอ้ไอ้นั่นอ่ะแล้วกูก็เป็นแอดมิน มาถามก็เจอกูอ่ะ <laughs> นะมาถามก็เจอกูนะ ไม่ได้รู้เรื่องเลย นะความรู้มีหรือเปล่าทำการค้าไม่เป็น มึงแค่นี้มึงยังไม่รู้เลยว่าเขาไลฟ์สดเนี่ยคนไลฟ์เขาไม่อ่านคอมเมนต์ไอสัตว์เขามีแอดมินเขามีระบบหลังบ้านเขามีโอ้โห กูเนี่ยมึงมาเห็นอุปกรณ์กูเนี่ยแม่งบลึกคึก <laughs> เวลากูขึ้นไลฟ์เนี่ยอย่างมึงนี่แม่งเด็กๆนะ ยังวนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยในในในโลกแบบเนี้ย นะอยู่ในโลกแบบเนี้ย มันจบแล้ว นะมันจบแล้วมึงมึงไปดูแลเถอะมึงอยากไปอะไรกับใครอะนะ เออ ไปดูแล คนของมึงให้ดีๆอย่าให้มันติดคุก นะสู้นะอย่ายอมรับสารภาพขอร้อง peace <laughs> ขอร้องสู้ๆกูอยากเห็นเหลือเกิน อายเหรอ ถ้ามึงเป็นคนมีความสามารถอ่ะ มึงจะไม่ตกต่ำมาแบบนี้ ชีวิตมึงแม่ง ย้ำชา นะ มึงมึงมึงไม่ได้ มึงไม่ได้เก่งจริง เก่งแต่กับปาก เวลาพูดอะไรแม่งมีแต่ปากอะพูด แต่เวลาทำเนี่ยแม่ง แค่เนี้ย สัตว์ <laughs> คนก็พูดก็ไม่ต้องทำหรอก สมองดีๆทำ กูไม่เห็นใครจะเหมือนมึงเลย ออกมาท้ากูอีก นะออกมาท้ากูท้าท้าท้าแล้วมานะ ท้าแล้วมา จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะกูอยากให้มึงมาไอสัตว์อยากให้มึงมา เต็มที่ก็ต่อยกันน่ะเสียค่าปรับกันไปเอออยากให้มานะฟังคำพูดกูนะ กูอยู่ประตูน้ำกูอยู่ประตูน้ำอยากให้มาไอสัตว์อยากให้มา <laughs> ถ้ากูไม่สวนไปนะมึงอย่าเรียกกูไอ้ธนันกู เอาเลยกำลังไลฟ์สดเนี่ยมาเลย <laughs> ไอสัตว์จากกันจากจากกันตรงไลฟ์เนี่ยแหละเดี๋ยวก็รู้เรื่อง นะ